ได้ถึงโตองงอยแล้วครับทางรถไปครบสีสุพรรณ ที่ลงไปใต้จะนงพา,าพี่ขับไปม้าไปที่ใกะไกใกล้ๆก็กกกจะไปเหมือนกันเลยอ่ออาทุกที่เลยก็เนาะนี่ก็สวยสวยสวยเลยเตรงนี้บ้านบ้านอะไรกันเนี่ยบ้านหอง อ๋อบาตองอยใกล้เขตอำเภอเลยนะก็ตัวอำเภอเลยอ๋อแล้วก็จะเข้า,ขา oh. wow. เขาอีค์วัดวัดปจักอำเภอ สิริมังคลาเลยเดโอ้สวยสวยสิริมังคลามังคลาโอ้เป็นทั้งสิริเป็นทั้งมงคลนะสิริแปลว่าสวยอ่ะต่อเงยทางกันไปแล้วได้เนาะขึ้นไปได้จักต่อเงยไปไปยังพญาต่อเงยไปขึ้นข้างไปสองรอบเลยไปสองครั้งเลยรู้สึกว่าใครบอกว่าไปสองครั้ง รอบไปครั้งเราไปพระอ้อพาไปแล้วก็ไปเองใช่ไหมจำได้พาไปครั้ะอ้อพาไปครั้งหนึ่งแล้วก็เต่าเต่ายัใช่เหรอตอนลุงครก็ตอนพราอ้อก็ที่พระอ้อพาไปนั่นเองไปครั้งเดียวโซ่เจ้ว่าพรอพาไปครั้งนึงอีกครั้งนี้ไปยังไงจำไม่ได้แล้วไปสองครั้งนะครับไปเองมากน่าจะไปเองนะไปเองที่พากันเลาะวัดเลาะบ้าน